อำนาจรัฐเผด็จการวันนี้ตีละตีตารางช่องละเอียดมากขึ้นนับจากวันที่1บพฤศจิกาวันนี้ถึงขนาดกสทอชอเรียกสื่อมวลชนนี่มาพบแล้วกำลาบเลย ว่าห้ามลงข่าวเกี่ยวกับการชุมนุมห้ามลงข่าวเกี่ยวกับการอภิปรายเรื่องออสถาบันไม่ว่าจะอภิปรายทั้งโปท้องคอนไม่ได้ทั้งนั้นรวมถึงพูดถึงเรื่องกฎหมาย1นึไม่ได้จัดออกรายการสดไม่ได้ต้องทั่วควบคุมต้องตรวจหมดทีนี้ ความรุนแรงนี่มาถึงหมอดูเลยสิครับนี้หมอดูคือใครอยากจะอยู่ในรัฐรเผด็จก,การก็ต้องอยู่เป็นหมอดูก็เลยอยู่เป็นบ้างสิครับแล้ววันนี้มันก่อนที่จะถึงหมอดูผมจะให้ท่านดูข่าวนี้ก่อนข่าวต่างประเทศที่ขาดหายไปในประเทศไทยนะครับ หนังสือพิมพ์ที่ฝรั่งเศสลงรูปผู้หญิงหน้าตาน่ารักสวยดีคนนี้คนนี้หน้าคุ้นๆไหมครับนี่คืออัมเนโกนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ลีภยัยตอนที่รัฐประหารที่คุณระยุทธทำรัฐประหารเนี่ยลีภัยไปอยู่ฝรั่งเศสได้สัญชาติฝรั่งเศสนะครับผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเธอตาม เสรีภาพของเธอแนละเธอชอบอย่างนี้ก็เอาสวยเลยครับเธอถูกทำลายเมื่อปีสองปีก่อนแล้วเขาจับตัวคนทำ้ายเธอได้ขึ้นศาลเวลาปรากฏเป็นนักมวยจากประเทศเช็กสาธารณรัฐเช็กอย่าลืมว่าในในนั้นมันเป็นประเทศ เจนเก้นไม่มีเขตแดนแล้วนะในในกลุ่มประเทศยุโรปนี่สาธรารณเช็กนี่อยู่ยุโรปตะวันออกเดี๋ยวนี้ก็เดินทางเข้ามาได้ก็มีนักเลงสองคนมีคนมาจ้างแล้วไปทำร้ายเธอกับพวกพวกแล้วเขาจับตัวไอ้คนต่อยได้คนต่อยมันก็สารภาพหมดครับสารภาพหมดว่า มันไม่ได้เกิดไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องบาดหมางเขาจ้างมาต่อยใครจ้างล่ะไม่รู้เพราะไอ้คนที่จ้างมันหนีไปได้นี่ครับแต่เรื่องเนี้สารตัดสินแล้วจะโยงจะโยงไปถึงอาเซียหรือเปล่าอาเซียเยอรมันหรือเปล่าไม่ไม่ทราบนะครับเพราะว่าโดยกฎหมายมันโยงไม่ถึง <c oughs> แต่มันแปลกไง คนเด็กเยาวาชนพวกนี้เขาก็ไม่มีข้อขัดแย้งกับใครเรื่องอัมเนโกนี่ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยววันจันทร์ผมจะเอาคนที่อยู่ในใกล้เหตุการณ์ที่สุดมาคุยกับท่าน <c oughs> วันจันทร์นะครับวันนี้เอาข่าวนี้ไปดูก่อนเข้าคร่าวซึ่งเป็นข่าวราชดรสำนัก ที่วันนี้เราโฟกัสอยู่ที่หมอดูอยู่เป็นครับ <c oughs> โทษตอนโทษนะครับหมอดูเป็นข่าวปรากฏว่าพักคลังฮะอยู่ๆพักคลังนี่มีมีเหมือนเลือดรูปปั้นเนี่ย มีมือเลือดไหลาจากหน้ามาเลยเออเห็นไหมฮะท่านดูภาพนะครับที่เราให้ท่านดูเนี่ยปรากฏว่าแน่นอนฮะหมอดูก็จะต้องทำนายสิทำนายบอกว่ารัฐบาลถังแตกเป็นเลิกไม่เออเป็นเป็นสัญลักษณ์ไม่ดีนะครับที่เกิดขึ้นก็แน่นอนก็ ก็พูดได้สินแสเข่งตเตืนลางร้ายรัฐบาลเล่งพิธีบวงสวงเทวรูปพระคลังหน้ากระทรวงการคลังเพราะมีเลือดออกจากศรีศรษรรระเทวรูปแล้วคนที่เชื่อเสียสายก็ดูน่ากลัวดีเหมือนกันนะเออ,เอคนเชื่อนี่อย่าลืมว่าวังเขาก็เชื่อในเรื่องพวกนี้มีบางคนบอก โอ้ไม่ใช่ลงหรือเปแล้วเราเป็นสนิมสนิมเหล็กข้างในมัน้งมันเป็นสนิมแล้วน้ําไหลออกมาสินแสเข่งก็บอกแม้จะเป็นเช่นนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วมันเป็นลางบอกเหตุทางในทางสยศาสตร์อ่ะหมอดูนี่ครับแต่ผมบอกว่าหมอดูก็อยู่เป็นอยู่เป็นยังไงฮะเออถ้าคุณจะดูตามศาสตร์โหร ก็ในเมื่อพระครังเนี่ยพระครังนี่คือเทวดานะสัญ,ญลักษณ์ทุกกระทรวงเน่ยเทวดาทั้งนั้นไม่เห็นเหรอแต่ละกระทรวงก็มีรูปปั้นเทวดาทั้งนั้นนะ่ะจะเรียกพระเทวดาพระครังก็ได้เทวดาก็คือวงเทวันวงเทวดาราชวงจักรกีนี่เขาก็เรียกวงเทวดานะครับ รัชกาลที่หนึ่งนี่ภาษาอังกฤษเรียกลามาเฟิร์สนะพระรามที่หนึ่งนะเอาถ้าคุณจะใช้าศสยยสาสตร์ศยศาสตร์อย่างที่หมอดูเข่งทำนายเนี่ยคุณจะไปทำนายว่าเทวดาคือรัฐบาลประยุทธ์ได้ยังไงเทวดาก็ต้องราชวงศ์เขาสิถูกไหมครับก็ราชวงศ์เทวดาทํทำนายให้ตรงๆสิ ผมนึกบอกว่านี้คือสิ่งที่ขาดหายไปในประเทศไทยข่าวก็พูดไม่ได้ลงข่าวก็ไม่ได้กสทชก็ควบคุมแม้แต่ข่าวหมอดูนี่หมอดูยังต้องอยู่เป็นเลยครับนี่ถึงบอกว่าต้องเปิดช่องสู่ในทีวีดูไงเติมเต็มข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยก็เห็นกันตน้นโทนว่าเป็นเทวดา เทวดาที่ทำหน้าที่เป็นพักครังอ่ะแล้วพักใครถือเงินแะ้วในประเทศไทยวันนี้เทวดาองค์ไหนที่ถือเงินมากที่สุดนะไม่ต้องบอกก็รู้มั้งครับแล้วเทวดาเลือดไหลออกจากหัวตามความเชื่อของหมอนะผมนะ่ยไม่ได้เชื่อด้วยแต่ผมดูว่าในสองในยะในยยะที่หนึ่งในทางการเมืองหมอดูก็เลี่ยงไม่ยอมตอบตรง ในยะที่สองเรื่องไสยศาสตร์นั้นนี่ยเมื่อคนส่วนใหญ่เขาเชื่อผมก็ไม่ไปฝืนเขาหรอกถ้าคุณจะเชื่อก็แปลซะให้ถูกสิว่าเทวดานั้นไม่ใช่ประยุทธ์แล้วลางบอกเห็นว่าเทวดาไม่ใช่ประยุทธ์นี่นะครับเนี่ยคนที่จะลงโทษเทวดาเนี่ย <c oughs> ดูหน้าเอาไว้ก็แล้วกัน โดยเฉพาะคุณผู้หญิงซ้ายมือสุดเนี่ยคุณผู้หญิงเนี่ยนะนานและหัวหน้าพักกรีนแหละนี่คือคณะรัฐมนตรีใหม่เขากำลังเซตหลังจากการเลือกตั้งที่ผมบอกท่านมาเป็นระยะระยะว่าพักกรีนได้คะแนนมากขึ้นนะแต่สะสะที่นั่งมากขึ้นนะพรรสังคมนิยมได้มากขึ้นที่หนึ่งเป็นที่หนึ่งนะ พิ k i s t มาแคดแพ้นะเปลี่ยนนายกนะแล้วพรรคกรีนเขาจะมีแนวโน้มนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศครับคุณอันนารีนาเบร์บอก foreign ministry พรรคกรีนเอาให้ท่านดูชัดๆนี่เห็นไหมแล้วพรรคกรีนนี่เขามีบทบาทควบคุมเสียมาตั้งแต่ต้นนะเขาตั้งกระทูถามเสียนะ ถามรัฐมนตรีต่างประเทศเรื่องเสีแล้ววันนี้เขามาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเองแล้วชื่อเสียงของเสียเป็นอย่างนี้หมดเนี่ยถึงขนาด UN การที่ย n อยืนยันว่าไทยละเมื่อสิทธิมือชนในเรื่องกฎหมาย1นึ่ง่งสองก็ทําเท่ากับ UN ชนเสียนั่นเองจะไปตีความอย่างอื่นได้อย่างไง ดังนั้นความถูกต้องก็อยู่ที่ UN ครับถ้ามองในระบบโลกนี่ความถูกต้องอยู่ที่ UN ไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทยดังนั้นคุณดอนจะบอกว่าไม่เป็นไรแล้วอย่าไปเอามาตรฐานอื่นมาวัดเราไม่ได้ก็มาตรฐานของคุณเป็นมาตรฐานโจรานี่เข้าใจไหมฮะดังนั้นผมถึงบอกว่าเอ หมอดูเข่งนะนะสินแสเข่งก็ต้องทายให้ถูกเลยสิอย่าไปทายเลี่ยงนักเมื่อเทวดาเลือดออกนี่มันจะไปเป็นนยุทธได้ยังไงแล้ววันนี้สัญญาณเทวดาเลือดออกก็มาแล้วเนี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาจากพรรคกรีนแล้วนายกรัฐมนตรีก็เป็นพรรคสังคมนิยม แล้วเมืองไทยเนี่ยจับอะไรก็เห็นข้อบกพร่องของมันความบกพร่องที่ผมจะต้องพูดถึงต่อไปอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่ว่าผมไปเอาเรื่องดังๆหรือเรื่องสาวๆส,สวยๆเซ็กซี่มาพูดพยายามจะหลีกเลี่ยงอยู่แล้วครับ ปรากฏว่าวันนี้เรื่องน้องโอลิฟผมก็เห็นข่าวเหมือนท่านเห็นน่ะเขาก็หน้าตาเขาสวยเขาก็แต่งตัวให้ชุดบเบวับแล้วก็ขายหนมโตเกียวที่อยู่ที่เชียงใหม่เธอทำคนเดียวมาไหร่วันนี้คนสวยๆเขาขายกระเตียวเนื้อขายส้มตำไม่ใส่ย,ยกทรง เออตามไปก็สะเทือนไปสะเทือนโลกให้เห็นแผ่นดินไหวอย่างเงี้ยผู้ชายก็ไปซื้อไปดูกันก็เป็นเรื่องของเขาแต่ที่ต้องมาพูดถึงก็คือกระทรวงวัฒนธรรมไปจับเขาได้ยังไงไปห้ามเขาขายให้เขาปิดร้านได้ยังไงอันนี้ผมต้องพูดเพราะว่าในประเทศไทยมันพูดไม่ได้ได้แต่เห็นข่าว ข่าวที่คนสวยๆผู้หญิงสวยๆพวกนี้เขาไม่ต้องมาหากินกับการตําส้มมาทําก๋วยเตี๋ยวมาขายขนมโตเกียวที่ผ่านมาเขาเป็นโคโยตี้เขาเป็นดาราได้รับจ้างในงานโชว์รถแต่กิจการมันเจ๊งหมดค่าตัวก็ไม่มีไม่มีเขาคัาจ้างไปโชว์นักร้องก็ร้องไม่ได้คนสวยก็ร้องเพลงก็ร้องไม่ได้ ธรรมดาเขาก็ได้รับกระจ้างที่สองหมื่นห้าหมื่นไปโชว์เขามีค่ายนี่ค่ายคนสวยทั้งหลายนี่คนสวยหุ่นดีนี่เขาก็ขายรูปแบบรวมตลอดถึงกิจการต่างๆเยอะแยะเดี๋ยวนี้มนไม่มีกิจการมันไม่มีแล้วใครจะเลี้ยงเขาอ่ะเขาไม่มีสวัสดิการนี่เขาไม่มีบำนาญน,นี่เงินต่าง เงินเดือนก็ไม่มีหลวงไม่ได้จ่ายให้นี่ไม่มีไม่มีเงินชดเชยค่าตกงานนี่เขาอยู่กินเองนะให้เขาทำยังไงนะพอคุณพอมหาจำเริญกระทรวงวัฒนธรรมมันคิดได้ยังไงวันนี้ดันไปจับเขาอ่ะนี่ครับเปิดใจน้องโอลิฟแม่ค้า ขายโตเกียวกรอบเซ็กซี่มองเป็นแฟชั่นกระตุ้นยอดขายเขาเขาก็ทำมาหากินเขาไม่ขายตัวก็ดีแล้วเออตำรวจก็ยังจะไปจับเขานี่น้องซือพิมพ์ไทยรัฐนี่สำนักข่าวน้องโอลิฟโดนแล้ววัดกระทรวงว่าทธรเทศกิจเตือนแม่ค้าสุดแซ่บขอให้นุ่งมิดชิดกว่านี้ <c oughs> น้องโอลิฟเตือนขอให้นุ่ง ไอ้เตอือนไม่เป็นไรอะ่ะแต่คุณไปสั่งกขาปิดร้านได้ยังไงอเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒธรรมเชียงใหม่หึ่มสั่งปิดร้านโตเกียวเ,ออเนยกรอบเหตแต่งตัวล่อหลแหลมโอลิฟเครียดต้องหาเงินเรียนอะ่ะเห็นไหมแล้วให้เขาทำยังไงเออผมถามหน่อยเถอะกระทรวงวัฒธรรมถ้าคุณจะอ้างคุณธรรมจริยธรรมเนี่ย แล้วเหตุการณ์เมื่อเดือนพฤษภาห้าสามเนี่ยที่ประชาชนเสียชีวิตจากเจาก้จาหน้าที่เล่นสไนเปอร์กันส่องตายละเนรนาศนั่นน่ะเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒธรรมหายไปไหนครับไม่พูดถึงคุณธรรมจริยธรรมเลยเหรอแล้วข้าราชการนั่นนะ่ะกินเงินเดือนประชาชนถือปืนก็มาจาก ภาษีประชาชนกระสุนก็เงินภาษีประชาชนแล้วมายิงเขาเนี่ยแล้วดำเนินคดีก็ไม่ได้เนี่ยในวันนั้นโหดร้ายที่สุดก็ไม่เห็นออกมาเลยแล้ววันนี้ดันจะมาเล่นงานคุณโอลีฟเขาคุณจะไปตักไปตึงเขาทำไปเถอะแต่ถึงขนาดไปปิดธรรมหากินเขาได้ยังไง ไอ้พด็จการอย่างนี้มันไม่มีสํานึกเลยไอ้ตัวเจ้าหน้าที่ว่าทํามึงมีเงินเดือนกินนี่มีสวัสดิการนี่เจ็บป่วยก็มีเข้าโรงพยาบาลหาหมอได้แล้วลูกหลานพวกนี้เขาทำยังไงอะ่ะงานก็ไม่มีทำแล้วเป็นผลงานจากใครล่ะครับที่ไม่ตกงานอย่างนี้ก็เพราะประยุทธ์นี่รัฐบาลนี่อันนี้ที่ต้องมาพูดก็คือหนึ่งลูกหลานพวกนี้เขาก็ เขาก็อาจจะไม่มีความเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เขายากลําบากกันนี่มันมาจากกลไกลรัฐนี้กลไกลเผด็จการที่นี้เขาอาจจะมองไม่ออกพอเห็นเวลายึอดอานาจก็มีสาวสวยๆไปเต้นระบำกับทหารนี่ก็เห็นใจเขาไม่ได้ว่าอะไรเขาแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดเพื่อให้พี่น้องเห็นว่ากลไกล วิกฤตวันนี้ที่ชาวบ,บ้านมันลำบากมันมาจากระบบมันมาถึงตัวคนเหล่านี้หมดแล้วเขาก็ไม่รู้จะทํำยังไงเขาเสาๆสวยๆให้เขาไปป้นได้แล้วเขาป้นยิงปืนเป็นที่ไหนเขาก็ทําอย่างนี้ยครับก็ขายของกินเขาไม่ไปขายตัวก็ดีแล้วเออถ้าเขาไปขายตัวก็เรื่องของเขาผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าวันนี้เขาก็มาหาทางอย่างนี้คนก็มาซื้อข้าวซื้อของเขาเขาก็ได้ไรายได้ขึ้น ดันไปปิดร้านเขาอ้างคุณธรรมผมบอกเอาลวที่คุณธรรมอย่างประชาชนตายเนะี่ยไม่ยิ่งโหดร้ายกว่าน,นี้เลยที่เจ้าหน้าที่รัฐทำกับประชาชนนั่นนะอันที่สองถ้าคุณจะบอกนุ่งน้อยห่มน้อยผิดคุณธรรมแล้วคนที่นุ่งน้อยห่มน้อย,อยอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยไม่รู้ใครนะผมไม่ต้องบอกชื่อนะ เดินทางเข้าประเทศไทยนี่กระทรวงวัฒนธรรมเคยส่งหนังสือไปเตือนไหมว่าอย่าอย่านุ่งชุดคอบท็อปอย่านุ่งชุดปัวโ,โปอย่างนี้ในต่างประเทศไม่ดีแม้ในต่างประเทศก็อย่านุ่งเตือนเขามั้งไหม่ะกระทรวงวัฒนธรรมสั่งให้เขาหยุดใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ได้ไหมให้ปกปิดเสื้อผ้าหน่อยได้ไหมอืม เนี่ยอย่างเงี้ยไปเดินอย่างนี้ได้เลยเนี่ยเฮ้กระทรวงว่าทําใไมสั่งหน่อยแล้วครับใครก็ไม่รู้เห็นหลังไวๆอยู่ผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราจะใช้อำนาจก็ต้องใช้อำนาจอย่างเสมอภาคทางกฎหมายจริงๆเนี่ยไม่ควรไปใช้อำนาจอย่างนี้หรอกครับปล่อยเขาไปเสรีภาพไป นี่พบไปทำกับเด็กๆแล้วบังเอิญไปทำในสิ่งที่เขาต้องทำมาหากินน่ะมันก็เหมือนกับน้องลุงเขานุ่งชุดครอบทอปอะ่ะละทีคนใหญ่ๆนุ่งชุดครอบทอปไม่เป็นไรเว้ยเออขายขี้หน้าชาวโลกเขาไม่เป็นไรแต่ถ้าเด็กมานุง่งปั๊บจับเลยหนึ่งหนึ่ง,งสอง อันนี้แหละครับเสียนี่มันเริ่มเติมมอมาก้าไปแล้วนะเรายิ่งวันนี้ก็เห็นชัดว่าอำนาจมันรวมศูนย์หมดสระอีก็จะกลายเป็นสระอือแล้วมอมาก็วิ่ง,ขง,ง,ขงมามาเข้ามาวิ่งเข้ามากเข้าวันนี้เป็นเรื่องของโลกแล้วล่ะครับเอานะครับ ผมว่าถ้าเพื่อนๆที่อยู่เพื่อนเอนทนายที่อยู่เชีงยงใหม่ไปช่วยเขาหน่อยนะเอาข้อกฎหมายไปสู้กันหน่อยสิว่าจะสวงว่าทำเอาอำนาจอะไรมาปิดลานเขาแล้วเลียงเขาไหมล่ะเออถ้าเป็นลูกเป็นหลานบอกเอาลูกหลานเอาไอที่แวะแหะอย่างนี้ก ขยับของมันสักนิดหนึ่งเออเอาละแล้วขายดูซิจะว่าไงก็ต้องสู้กันหน่อย้วครับแต่อย่างว่านี่แหละคือคือปัญหาผมถึงบอกว่ารายการสูตในทีวีต้องติดอาวุธทางความคิดคนสวยๆประสบปัญหาเรื่องการงานก็ควรต้องมีความคิดทางการเมืองพอมีความคิดทางการเมืองปั๊บมันจะมองเห็นปัญหาทะลุ ก็จะกำหนดทิศทางได้ว่าตัวจะทำอะไรถ้าจะเปิดหน้าอกก็มีความคิดทางการเมืองยันอยู่ก็แล้วกันเรื่องอย่างนี้ถ้าจะไปจับบอกเออใส่เสื้อวับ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 เลยผิดหนึ่งหนึ่งสองเอาอย่างนีให้มาลองดูครับจะได้ดังถ้าได้หนึสองแล้วก็น้องเอ้ยมาอยู่อเมริกาถือ ถือคำสั่งหนึ่งหนึ่งสองมาเลยแปลภาษาอังกฤษมาเลยแล้วก็มาขอรีภัยมาทำงานอยู่เมืองนอกนี่อย่างนี้เสรีภาพมีนี่ขอโทษนะแค่ขายข,ายขนมโตเกียวแค่นี้ขายขนมโตเกียวไม่ต้องนุ่งห่มน้อยเลยครับสอบช่องเหมาะนี่ขายได้รวยเลยเอานะครับก็กาบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติด ตามชมรายการผมก็พยายามจะใช้เวลาเติมเต็มข่าวสารเรืบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปให้มีประโยชน์ต่อทุกส่วนของสังคมนะครับโดยเฉพาะในวันเสาร์นี้ก็เก็บลงรายละเอียดเรื่องกึ่งเบาๆหน่อยแต่เป็นเบาๆที่มีสาระนะครับสาหรับวันนี้ก็กราวขอบพระคุณทุกท่านแล้วก็จะติดค้างท่านนะครับคุยเรื่องอัมเนโกจะไปคุยวันจันทร์ แล้วรัฐบาลใหม่ของเยอรมันผมจะคุยวันจันทร์แล้วจะเอารายละเอียดมาคุยดูว่า <c oughs> ความเป็นเสี่ยเนี่ยมอม้าจะวิ่งเข้ามามากแค่ไหนจากการมีรัฐบาลใหม่ของเยอรมันสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับแล้วติดตามกันใหม่พบกันใหม่วันจันทร์ครับสวัสดีครับ